เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่สามช่วง เปิดโลก
เปิดโลก
เปิดหู
เปิดหู
เปิดตา
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในช่วงปีใหม่อีกเช่นเคยค่ะ เห็นไหมว่า decorate นี่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ และคราวนี้เรากำลังจะมาเลือกเทปที่แบบว่าถูกใจเราอีกเช่นเคย นั่นก็คือถูกใจพี่นั่นเอง และเทปนี้นะคะเป็นเทปที่พี่แบบว่าชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเทปที่น้องเพิร์ทนะคะพาเราไปอย่างนี้นี่เห็นไหมอะไร
บินลูกโป่ง
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องฟาเซต
ที่เพื่อนดูจากบ้าน
ใช่แล้วค่ะ พี่ดูจากบ้านมารู้สึกโอ้โหประทับใจมากเลยเพราะมันเหมือนแบบเป็นมหัศจรรย์มันปุ๊บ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 อย่างนี้ได้เลยนะคะ ว่าแต่อยากรู้ไหมคะว่ามันจะเป็นยังไง
อยากรู้แล้วค่ะ
อยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย ไปเลย
เปิดโลก
สวัสดีครับพบกับเพิร์ทผู้สื่อข่าวจิ๋วจากรายการลูกโลกโลกของลูกๆนะครับ และนี่เลยที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นศิลปะที่เกิดจากการบิดลูกโป่งแน่นอนนะครับอืมแล้ววันนี้นะคะเพิร์ทก็เลยจะพาเพื่อนมาเปิดโลกเปิดหูเปิดตากันที่สถาบันสอนบิดลูกโป่งที่ชื่อว่าบอลลูนี่นะครับเอาเป็นว่านี่เดี๋ยวเพิร์ทเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเจอกับคุณครูนะครับ ไปกันเลย
สถาบันบิดลูกโป่งบอลลูนี่เกิดขึ้นจากความฝันในวัยเด็กของคุณรุ่งโรจน์สุวรรณธาดา หรือที่รู้จักกันดีในวงการบิดลูกโป่งที่ชื่อเป็นต่อ ที่อยากได้ลูกโป่งแต่ต้องเข้าแถวยาวมากๆ กลายเป็นความทรงจำที่ฝังลงไปในจิตใจ เมื่อความอยากได้ลูกโป่ง อยากเล่นลูกโป่ง อยากจะทำให้เป็นให้ได้จะได้ไม่ต้องเข้าแถวยาวๆ จึงเป็นที่มาของสถาบันบางกอกบอลลูน มีลูกศิษย์ลูกหานับร้อยคน และเป็นเจ้าของผลงานพ็อกเก็ตบุ๊กบิดลูกโป่งมหัศจรรย์ไงครับ
และตอนนี้เพิร์ทก็อยู่กับคุณครูแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อรุ่งโรจน์นะครับ สุวรรณธดานะครับ ชื่อเล่นก็เป็นต่อครับ
แล้วลูกโป่งนี่เขาแบ่งเป็นกี่ประเภทอะครับ
ลูกโป่งนะครับจะแบ่งออกตามคุณลักษณะนะครับของลูกโป่งนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือลูกโป่งที่ทำจากพารานะครับเป็นยางพาราหรือว่าเป็นลาเท็กซ์นั่นเอง
ครับ ครับ อืมเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ประเภทที่สองนะครับลูกโป่งทำจากไมโครฟลอยด์นะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับเป็นเหมือนถุงกับขนมก๊อบแก๊บที่เราทานกัน
เป็นโคฟลอยด์แบบนี้ใช่ไหม อ๋อครับ
แบบที่สามนะครับมีชื่อเรียกว่าลูกโป่งแบบ bubble นะครับ เป็นลูกโป่งแบบ
แบบบับเบิ้ล
พีวี ซี นะครับเป็นเหมือนลูกโป่งพลาสติกนะครับ
อืม แล้วอย่างลูกโป่งที่เราเอามาใช้บิดเนี่ยครับเขาเป็นลูกโป่งแบบไหนอะครับ แล้วแก๊สที่ใช้เป็นแก๊สอะไรอะครับ
ต้องเป็นลูกโป่งแบบประเภทที่เป็นเนื้อลาเท็กซ์เท่านั้นนะครับ เนื้อลาเท็กซ์นะครับก็จะแบ่งออกเป็นแบบเป็นกลมนะครับ
อืมครับ ครับ
เป็นแบบเป็นยาวๆ
เป็นยาว
นะครับ แล้วก็เป็นรูปทรงพิเศษ มีรูตรงกลาง โดยทั่วไปที่นิยมบิดกันนั่นก็คือลูกโป่งแบบนี้ครับแบบเส้นยาวๆแบบนี้
ๆอืมแบบยาวๆใช่ไหมครับ
ในการบิดลูกโป่งส่วนมากเราจะไม่ใช้ก๊าซนะครับ เราใช้ลมธรรมดาด้วยกระบอกสูบอันนี้ครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้เขาลอยได้นะครับ
อืมครับ
เราต้องใช้ก๊าซที่มีชื่อเรียกว่าก๊าซฮีเลียมเบากว่าอากาศนะครับ
ครับ
ไม่ติดไฟ ไม่มีกลิ่น
แล้วรูปแบบการบิดเนี่ยเขาแบ่งเป็นกี่ประเภทนะครับ แล้วแบ่งระดับความยากง่ายยังไง
แบ่งออกเป็นแค่ห้าอย่างนะครับก็เติมลมขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับ ครับปึ๊บ
เทคนิคที่หนึ่งนะครับ ก็บิดลูกโป่ง แบบนี้ครับมีชื่อเรียกว่าการบิดแบบ log twist การบิดแบบขาสุนัข การบิดแบบที่สองนะครับมีชื่อเรียกว่าการบิดแบบ
ครับ
loop twist นะครับหรือมีชื่อเรียกภาษาไทยว่าการบิดแบบกลีบดอก
ลูปทวิสครับ
แบบที่สามนะครับมีชื่อเรียกว่าการบิดแบบ
ครับ
pinch twist นะครับหรือการบิดแบบหูลิง
ครับ
การบิดแบบที่สี่นะครับมีชื่อเรียกว่าการบิดแบบ
ครับ
bubble roll twist หรือการบิดแบบตัวนกนะครับ แบบที่ห้ามีชื่อเรียกว่าการบิดแบบ tulip twist อันนี้เป็นปากหมูนะครับนี่เป็นหูลิงนี้เราได้ส่วนหัวแล้ว
เฮ้ยเป็นหมูแล้วอะ
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะบิดเม็ดกลมอีกสองอัน
ตอนนี้พ่ออยากทำแล้วครับสอนได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ
มาตอนนี้นะครับเราจะเริ่มต้นจากลูกโป่งนะครับเป็นชนิดพิเศษมีชื่อเรียกว่าลูกโป่งแบบ บีบอลลูน
ครับ
นะครับให้นะครับเราเติมลมเข้าไปนะครับเดี๋ยวครูเติมลมให้ เข้าไปนิดเดียวพอนะครับนิดเดียวพอ พอได้แบบนี้แล้วผูกนะครับให้เพิร์ทถือไว้ก่อนนะครับหนึ่งชิ้น
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เราจะใช้มือข้างซ้ายนะครับจับจุก หรือว่าจุดที่เราผูกไว้นะครับ
โอเคครับ
มือข้างขวานะครับ ดึงฝั่งตรงข้ามให้ตึง
ปึ๊บ
ครับบีบครับ บีบพอบีบเสร็จแล้วนะครับให้มือซ้ายนะครับกลับมา บิดด้านบนครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจับนะครับจุดที่ผูกกับจุดที่บิดนะครับ
ครับ ครับ
เข้ามาหากันโค้งเข้ามาเรื่อยๆครับ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับตรงนี้เราจะพักไว้ก่อน
โอเคครับ
นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะแบ่งลูกโป่งสีเหลืองนะครับออกเป็นสามส่วน
ครับสามส่วน
ส่วนที่หนึ่ง สองและสาม
ตรงกลางครับ
ให้เพิร์ดบิดส่วนที่หนึ่งนะครับบิดเสร็จแล้วให้จับไว้ก่อนบิดเลยอ่าพอจับไว้จับไว้ก่อนนะครับจับไว้พอจับไว้เสร็จแล้วนะครับให้เอาลูกโป่งสีขาวนะครับเข้ามาพัน
เออนี่
ตรงกลางแบบนี้ครับ
ครับ แล้วอย่างการบิดลูกโป่งเนี่ยครับเขามีประโยชน์ด้านไหนบ้างอะครับ
ครับ ลูกโป่งนะครับมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นลูกโป่งนะครับสามารถที่จะ
ครับ
ช่วยนะครับในเรื่องของกล้ามเนื้อของนิ้วมือนะครับที่ไม่มีเรี่ยวแรงหรือลูกโป่งสามารถที่จะเล่นกับเด็กก็ได้นะครับแล้วสามารถที่ให้ลูกโป่งนะครับสูบขึ้นมาหนึ่งอันแล้วให้เด็กทำเป็นรูปอะไรก็ได้
ครับ อืมครับ อืมครับ อืม
เด็กจะเกิดจินตนาการนะครับอย่างมหาศาลมากเลยอย่างเช่นเขาจะบิดมานะครับอาจจะทำเป็นโค้งๆงอๆนะครับเขาอาจจะอธิบายให้เราว่าส่วนนี้คือส่วนขานะ ส่วนนี้คือหัวเข่านะ ส่วนนี้คือต้นขาเรานะเป็นลำตัวเป็นอะไรก็ได้นะครับ
อืมครับ
สามารถที่จะส่งเสริมนะครับหรือสร้างพัฒนาการให้กับเด็กได้ดีเลยทีเดียวครับ
ถ้าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเรียนที่นี่ครับ สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ทางร้านนะครับมีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท บอลลูนี่ ดอท คอม นะครับหรือจะเป็น Facebook Fanpage Balloony ไอ
อืม
จี ก็ Balloony นะครับส่วนการเดินทางนะครับง่ายนิดเดียวนะครับอยู่ตรงซอยพหลโยธิน
อืม
สี่สิบห้า นะครับเข้ามาในซอยแค่ ห้าสิบ เมตรเองครับก็จะเจอร้านแล้วครับ
และที่สำคัญนะคะคุณครูของเราเนี่ยก็มีสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูรายการของเราด้วยใช่ไหมครับ
น้องๆหรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็กำลังดูรายการนะครับในขณะนี้อยู่นะครับก็โทรเข้ามานะครับที่รายการนะครับแล้วก็
นะครับ นี่เลย
ผมให้สิทธิพิเศษนะครับก็คือเข้ามาเรียนรู้นะครับการทำลูกโป่งใช้เวลาเรียนนะครับเพียงแค่สองชั่วโมงนะครับเด็กๆจะได้ความรู้เยอะแยะมากมายกับการใช้กิจกรรมนะครับเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอมนี้ครับ
ใช่ครับ อืมอ่าการที่ได้มาเรียนทำลูกโป่งนี่นะคะก็ทำให้เรารู้ว่าเวลาจะทำอะไรมันไม่ยากเนาะนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูแล้วก็บอลลูนี่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะที่มาช่วยสอนบิดลูกโป่งเนาะและวันนี้นะคะก็หมดเวลาของเพิร์ทผู้สื่อข่าวจิ๋วจากรายการลูกโลกกันนะคะคราวหน้าเนี่ยเพิร์ทจะพาเพื่อนไปเปิดโลกเปิดหูเปิดตาที่ไหนเนี่ยต้องรอชมกันนะคะแต่รับรองว่าเด็ดไม่แพ้ที่นี่แน่นอนนะคะวันนี้ก็หมดเวลาของเพิร์ทแล้วนะคะสวัสดีครับไปเจอกับเพื่อนที่สตูดิโอเลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้ ยเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเหมาะกับเทศกาลปีใหม่เลย และถ้าคนไหนนะคะที่อยากจะเรียนบิดลูกโป่งแบบนี้อย่าลืมไปที่สถาบันบอลลูนี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้ จะเป็นเทปความประทับใจของใครยักแกะเพราะว่าพวกเราสามคนต่อไปแล้วนี่คะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฟรานเซสใครบอกว่าหมดเหรอฟรานเซส พรุ่งนี้นะคะผู้สื่อข่าวจิ๋วของเราเนี่ยจะหยิบยกเทปหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยประทับใจมากๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นเทปอะไรเนี่ยต้องคอยติดตามชมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับความสนุกของพวกเราทั้งสามคนก็หมดลงแล้วนะครับแต่เรื่องราวดียังไม่หมดไปแน่นอนครับเจอกับพวกเราทั้งสามคนได้ใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมเวลาดีๆแบบนี้เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ
อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้งสามคนนะคะ
หรือเพื่อนๆอยากจะร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์ข่าวสารต่างๆได้ในช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ
นี่เลยครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาของรายการ ลูกโลกโลกของลูกโลกลงแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้
ลูกโลกโลกของลูกโลก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ผมนะหนึ่งสองสาม
เอาอีก เอาอีก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อะไร